สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับมาพบกับส.เกษตรวันหยุดในวันนี้ พาท่านผู้ชมมาอัปเดตในส่วนของสถานการณ์และก็ทิศทางราคามันสำปะหลังในช่วงนี้นะครับ ดูทั้งปัจจัย ที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นปัจจัยบวกปัจจัยลบรวมทั้งสรุปสถานการณ์ราคาล่าสุดเป็นยังไงเดี๋ยววันนี้เรามา อัปเดตในส่วนของข้อมูลสถานการณ์ราคามันสำปะหลังวันนี้นะครับ ก่อนอื่นฝากไว้นะครับในส่วนของผู้สนับสนุนช่องส.เกษตรนะครับ ฮอร์โมนส.เกษตรเป็นฮอร์โมนช่วยเร่งการเจริญเติบโตของพืชนะครับใช้ได้กับพืชทุกชนิด มีสารช่วยในการแตกตัวกรดอะมิโนสกัดสารเติมเต็มแล้วก็กรดฮิวมิกนะครับเป็นสารที่เรียกว่าเป็นวิตามินเสริมสำหรับพืชนะครับหนึ่งซองฉีดได้ ห้าถึงสิบ ไร่ ปกติซองละห้าร้อยบาทนะครับส.เกษตรวันหยุดมาจัดโปรโมชั่น เหลือซองละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาท สั่งหนึ่งซองมีค่าส่งสามสิบบาทนะครับแล้วก็ถ้าสั่งสองซองขึ้นไปฟรีค่าส่งพิเศษซื้อห้าซองขึ้นไปเหลือซองละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทครับเป็นโปรโมชั่นราคาถูก เอามาขายราคาถูกเพราะว่าสั่งผลิตเองนะครับท่านผู้ชมมาให้กับ เอฟ ซี ได้ไปใช้นะครับหลายๆท่านเอาไปทดลองใช้แล้วได้ผลนะครับก็กลับมาสั่งซื้อต่อ สนใจสั่งซื้อโดยการสแกนไลน์สั่งซื้อตรงนี้ได้หรือจะโทรสั่งซื้อก็ได้นะครับ ก็ รับประกันคุณภาพโดยส.เกษตรวันหยุดนะครับเรามีแปลงสาธิตไม่ว่าจะเป็นข้าวอ้อยมันสำปะหลังก็คือทดลองใช้หมดแล้วได้ผลนะครับมาบอกต่อฝากไว้นะครับ ส.เกษตรวันหยุดนะครับ ทีนี้มาดูในส่วนของสถานการณ์ราคามันสถานการณ์ ปัจจัยในช่วงนี้มีอะไรที่เกี่ยวข้องบ้างนะครับ ถ้ามาดูข่าวล่าสุดที่กำลังตีข่าวกันในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาก็คือในเรื่องของ การที่ทางกรมการค้าต่างประเทศร่วมกับภาคเอกชน ไปเจรจาเปิดตลาดใหม่ในส่วนของซาอุดิอาระเบีย โดยการไปขยายตลาดส่งออกมันสำปะหลังซึ่งก็มีการประโคมข่าวที่น่าสนใจก็คือมีการขายให้กับ ทางด้านซาอุดิอาระเบียโดยเฉพาะไปใช้ในอุตสาหกรรมอาหารสัตว์ในล็อตแรกได้ทั้งหมดประมาณ สองหมื่น ตัน คิดเป็นมูลค่าประมาณหนึ่งร้อย หกสิบสามล้านบาทนะครับถ้าจำตัวเลขไม่ผิด ก็เป็นข่าวดีแต่ก็ยังถือว่าเป็นยอดน้อย แต่ก็ เป็นนิมิตหมายอันดีที่มีการเปิดตลาดใหม่ได้นั่นคือในส่วนของปัจจัยบวกในเรื่องของการขยายตลาดได้ แต่ในส่วนของปัจจัยบวกอีกส่วนหนึ่งก็คือในเรื่องของ ช่วงนี้ทางด้านประเทศจีนค่อนข้างจะขาดแคลนในส่วนของข้าวโพดนะครับซึ่งเป็นอาหารเลี้ยงสัตว์ก็ส่งผลอานิสงส์ดีต่อมันเส้น ทำให้ราคามันเส้นในช่วงนี้ขยับขึ้นนะครับ นั่นคือปัจจัยบวก แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่เป็นปัจจัยบวกสำหรับท่านผู้ชมที่ยังไม่ได้ขุดมันก็คือในเรื่องของ ช่วงนี้มันสำปะหลัง เริ่มที่จะออกน้อย ส่งผลทำให้โรงแป้งที่ยังคงเปิดรับซื้อมันในช่วงนี้พากันแข่งอัพราคาขึ้น เพื่อที่จะแย่งในส่วนของมันสำปะหลังที่ยังเหลืออยู่แต่ว่าเหลือปริมาณน้อยแล้วเนี่ยเข้าสู่โรงแป้งนะครับก็ทำให้บางพื้นที่ราคาขยับขึ้นมา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะยืนอยู่เหนือสองบาทแล้วแล้วก็บางพื้นที่สองบาทสิบ สองบาทสิบห้า ก็มีในส่วนของ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ สามสิบเปอร์เซ็นต์ บางพื้นที่ก็อัพขึ้นไปถึง สองบาทห้าสิบสตางค์แล้วก็มีนะครับนั่นคือปัจจัยบวก ที่เข้ามาเกี่ยวข้องในช่วงนี้ส่วนปัจจัยลบในช่วงนี้นะครับ ปัจจัยลบในระยะสั้นมีอยู่สองปัจจัยหลักๆก็คือตั้งแต่เดือนหน้าเป็นต้นไปนะครับ ตั้งแต่เดือนหน้าเป็นต้นไปโรงแป้งส่วนใหญ่ก็จะเริ่มหยุดซ่อมบำรุงตามฤดูกาลนะครับ หยุดซ่อมบำรุงตามฤดูกาลส่งผลทำให้มีจำนวนโรงแป้งที่รับซื้อมันสำปะหลังสำหรับเข้าสู่โรงแป้ง ก็จะลดลงเช่นเดียวกันนะครับ พอโรงแป้งมีจำนวนลดลง ก็จะส่งผลต่อราคาที่กำลังดันขึ้นในช่วงนี้นะครับเพราะว่าโรงแป้งหลายๆโรงยังไม่ปิดนั่นคือปัจจัยลบตัวแรกปัจจัยลบตัวที่สองก็คือในเรื่องของเปอร์เซ็นต์แป้งมันในช่วงนี้ก็ถอยลงเรื่อยๆนะครับ ไม่นับมันนานะครับมันนาหรือว่ามันน้อยที่ออกช่วงนี้เปอร์เซ็นต์แป้งเฉลี่ยประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่มันครบขวบ ก็คือ เปอร์เซ็นต์แป้งก็เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นี่ก็อย่างเก่งแล้วส่วนใหญ่ก็จะ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็มีนั่นคือปัจจัยลบตัวที่สองในเรื่องเปอร์เซ็นต์แป้ง ปัจจัยลบตัวที่สามก็คือสถานการณ์ในส่วนของการเจรจากำแพงภาษีระหว่างไทยกับ สหรัฐอเมริกายังไม่มีความคืบหน้านะครับพูดง่ายๆก็คือยังคาราคาซังอยู่ ยังไม่มีจุดสิ้นสุดนะครับยังไม่ได้เริ่มต้นเจรจาไม่มีจุดสิ้นสุดเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ระยะยาว โอกาสเสี่ยงก็ยังเยอะอยู่นะครับในส่วนของ อาราคาทิศทางมันสำปะหลังนั่นคือปัจจัยลบในระยะยาวนะครับ แล้วก็ อีกตัวหนึ่งที่น่าจะเป็นปัจจัยบวกสำหรับพี่น้องเกษตรกรนะครับเมื่อกี้เริ่มพูดไปก็คือในเรื่องของ พื้นที่ในการเพาะปลูกในปีหน้าหรือว่าฤดูกาลปีหกเก้า หกแปดทับหกเก้า ซึ่งจะเริ่มตั้งแต่ช่วงเดือนตุลาคมเป็นต้นไปเนี่ยคาดว่าพื้นที่ปลูกมันน่าจะลดลงไปประมาณ ไม่ต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากมันราคาต่ำทำให้พี่น้องเกษตรกรหันไปปลูกพืชชนิดอื่นแทน โดยเฉพาะอ้อยนะครับ ก็จะส่งผลทำให้ปริมาณมันที่คาดว่าจะออกในปีหน้าน่าจะลดลงกว่าปีนี้เยอะเลย โอกาสที่จะ มีราคาดีก็เป็นไปได้นะครับ มีลุ้นเช่นเดียวกัน เพราะว่าสถานการณ์ในส่วนของราคาน่าจะน้อยลง ส่งผลทำสถานการณ์ไม่ใช่ราคานะครับ สถานการณ์ในส่วนของผลผลิตน่าจะออกสู่ท้องตลาดน้อยลง ก็อาจจะส่งผลต่อราคาได้ นั่นคือปัจจัยบวกอีกตัวหนึ่ง แล้วก็ที่สำคัญก็คือปีนี้ฝนมาเร็วแล้วก็มาแรงนะครับ เกิดสถานการณ์น้ำท่วมในหลายพื้นที่ตั้งแต่ช่วง ต้นปีแล้วก็คือช่วงเดือนพฤษภาคม ก็คือมีในเรื่องของน้ำท่วมแล้ว เพราะฉะนั้นมันสำปะหลังค่อนข้างจะเป็นพืชที่อ่อนแอแล้วก็ยอมแพ้ง่ายต่อน้ำนะครับ พอมีน้ำไหลผ่านหรือว่าน้ำท่วมขังไปสักพักหนึ่งเขาก็จะ มีความเสียหายเกิดขึ้นก็คือจะทำให้หัวเน่า ก็จะส่งผลทำให้ปริมาณมันออกสู่ท้องตลาดน้อยอีกนะครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องเกษตรกรที่ปลูกในช่วงปีนี้ก็ต้องลุ้นสถานการณ์บวกอย่างนี้นะครับ ถ้าไปลุ้นให้ราคาวิ่งขึ้นไปสูงเหมือนปีหกเจ็ด หกหก หกเจ็ด ก็คงจะยากนะ หกห้า หกหก หกเจ็ด ก็คงจะยาก แต่มีโอกาสที่จะปรับขึ้นไปได้เนื่องจากของมีน้อย ในขณะที่ ปริมาณโรงแป้งยังมีเท่าเดิม แล้วก็จับตาดูสถานการณ์ในเรื่องของ การขยายตลาดใหม่ๆนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ ทีนี้มาอัปเดตในส่วนของสถานการณ์ราคามันในช่วงนี้นิดหนึ่งนะครับ ท่านผู้ชมจะไม่พูดถึงไม่ได้นะครับ สถานการณ์ราคาล่าสุดนะครับ มาดูข้อมูลจากสมาคมการค้ามันสำปะหลังไทย สมาคมการค้ามันสำปะหลังไทยนะครับ ถ้าดูจากข้อมูลล่าสุดในสัปดาห์นี้ หัวมัน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ราคาที่สมาคมการค้ามันสำปะหลังไทยอ้างอิงน่าจะเป็น หัวมันที่จังหวัดนครราชสีมานะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้ออยู่ที่ บาทเจ็ดสิบห้าถึงสองบาทสิบห้าสตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับ บาทเจ็ดสิบห้าถึงสองบาทสิบห้าสตางค์ต่อกิโลกรัม แล้วก็ มันเส้นนะครับ มันเส้นรับซื้ออยู่ที่ห้าบาทสี่สิบถึงห้าบาทแปดสิบห้าสตางค์ต่อกิโลกรัม ถ้าดูจากตรงนี้ก็คือหัวมันสดขยับขึ้นเล็กน้อย ส่วนมันเส้นก็ขยับขึ้นต่อเนื่อง ในขณะที่ราคาส่งออกมันเส้นอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าถึงสองร้อย เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อตัน แล้วก็ราคาแป้งมันสำปะหลังนะครับคงที่อยู่ที่ สิบสองบาทแปดสิบ ถึง สิบสาม บาทต่อกิโลกรัม ถือว่าราคาก็ยังคงนิ่งอยู่ในเรื่องของแป้งมันนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้โรงแป้ง กลับมาดันราคาขึ้นเพื่อที่จะ หาของเข้า เข้าโรงแป้งนะครับเพราะว่าในส่วนของ ราคาแป้งมันก็ยังนิ่งอยู่ในขณะที่ราคาส่งออกก็อยู่ที่ สี่ร้อยสิบถึงสี่ร้อยสิบห้า เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อตันนะครับ ในส่วนของอา ราคาแป้งมันสำปะหลัง ทีนี้ข้อมูลจากสมาคมแป้งมันสำปะหลังไทยนะครับ สมาคมแป้งมันสำปะหลังไทยราคาแป้งมันสำปะหลังล่าสุด อยู่ที่ สิบสามบาทสามสิบ สตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับราคาภายในประเทศ เอ๊ะเห็นอะไรเกิดขึ้นนะครับราคาขยับขึ้นนะครับ ราคาแป้งมันขยับขึ้นเกิดอะไรขึ้นตรงนี้ข้อมูลจากสมาคมแป้งมันสำปะหลังไทยนะครับ ในช่วงกลางเดือนที่ผ่านมา สิบสามบาทห้า สตางค์แต่ว่าณช่วงเวลานี้ สิบสามบาทสามสิบ สตางค์ต่อกิโลกรัม ในขณะที่ราคาส่งออกก็ ขยับขึ้นนะครับราคาส่งออกขยับขึ้น ตรงนี้น่าจะเป็นปัจจัยบวกอีกตัวหนึ่งนะครับที่น่าสนใจนะครับตรงนี้เพิ่งดูข้อมูลจากสมาคมแป้งมันสำปะหลังไทยนะครับ ว่าราคาในส่วนของ แป้งมันสำปะหลังไทยมีการขยับขึ้นนะขออภัยนะราคาแป้งมันสำปะหลังทั้งราคาภายในประเทศ แล้วก็ราคาส่งออก มีทิศทางขยับขึ้นนะครับตรงนี้น่าสนใจนะครับก็อาจจะเป็นปัจจัยบวกอีกปัจจัยหนึ่งนะครับ แล้วก็ถ้ามาดูราคาล่าสุดจากสมาคมโรงงานผลิตภัณฑ์มันสำปะหลังไทยนะครับ ข้างล่างเขียนว่าห้ามเผยแพร่ต่อนะครับสเกษตรวันหยุดขออนุญาตนำมาเผยแพร่ผ่านช่องสเกษตรวันหยุดนะครับ ในส่วนของราคาหัวมันสดมาดูหัวมันสดนิดนึง จังหวัดชลบุรีรับซื้ออยู่ที่บาทเจ็ดสิบถึงบาทเก้าสิบห้าสตางค์ต่อกิโลกรัม ราคาคงที่ระยองขยับขึ้นนะครับอยู่ที่บาทเก้าสิบห้าถึงสองบาทนะครับจะเห็นว่ามีราคาขยับขึ้น จังหวัดฉะเชิงเทรา สองบาทห้าสตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับราคาคงที่จังหวัดสระแก้วบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์ต่อกิโลกรัม มีขยับลงนะครับขยับลง ท่านผู้ชมดูฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้ ราคาปีที่แล้วเนี่ยอย่างชลบุรีสามบาทกว่านะครับตอนนี้บาทกว่าระยองก็สามบาทกว่านะครับปีที่แล้วเวลานี้นะครับ นครราชสีมานะครับบาทเจ็ดสิบห้าถึงสองบาทสิบห้าปีที่แล้วอยู่ที่สองบาทเจ็ดสิบห้าถึงสามบาทสี่สิบห้าราคาหายไปสองบาทเลยนะครับ กาฬสินธุ์นะครับบาทเจ็ดสิบห้าถึงบาทเก้าสิบห้านะครับมัน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ราคาคงที่นะครับปีที่แล้วสองบาทยี่สิบถึงสองบาทเจ็ดสิบห้าราคาหายไปสองบาทเช่นเดียวกันนะครับ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับช่วงนี้หยุดนะครับโรงแป้งร้อยเอ็ดจังหวัดขอนแก่นสองบาทนะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ตรงนี้น่าจะอ้างอิงที่โรงแป้งแก่นเจริญอำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่นนะครับราคา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อัพขึ้นมาสองบาทแต่ว่าวันที่ยี่สิบเก้าก็จะเป็นซื้อเป็นวันสุดท้ายนะครับแก่นเจริญ ในขณะเดียวกันในส่วนของ อุดรธานีนะครับอยู่ที่บาทแปดสิบห้าสตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับ ราคายังนิ่งอยู่ ปีที่แล้วสองบาทห้าสิบ มาดูราคากากแห้งบ้างนะครับกากแห้งชลบุรีสองบาทห้าสิบถึงสามบาทนะครับ โคราชสองบาทสี่สิบกากแห้งก็ลงมาเช่นเดียวกันนะเทียบกับปีที่แล้ว สระบุรีสองบาทห้าสิบนครสวรรค์สองบาทเก้าสิบนะครับ ทีนี้มาดูในส่วนของราคามันเส้นเกรดโรงอาหารสัตว์นะครับ เกรดโรงงานอาหารสัตว์ท่านผู้ชมต้องเข้าใจนิดนึงนะว่ามันเส้นนี่มีสองเกรดก็คือเกรดที่ ไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่นะครับกับอีกเกรดหนึ่งที่สะอาดเป็นเกรดอาหารสัตว์เกรดนี้ราคาจะดีนะครับเพราะฉะนั้นก็จะราคาสูงหน่อยหกบาทห้าสิบถึงหกบาทเจ็ดสิบนะครับปีที่แล้วแปดบาทสามสิบถึงแปดบาทสี่สิบ มันเม็ดนะครับหกบาทยี่สิบ ปีที่แล้วเจ็ดบาทเจ็ดสิบราคาก็ไม่ได้ถอยลงมาจนน่าเกลียดนะครับในส่วนของมันเส้นกับมันเม็ดถ้าเทียบกับปีที่แล้ว ซึ่งเมื่อเปรียบเทียบกับหัวมันสดแล้วราคาต่างกันเยอะเลย กากแห้งนะครับสามบาทห้าสิบถึงสามบาทหกสิบ แล้วก็กากแห้งราคายังใกล้เคียงกับของเดิมด้วยราคาข้าวโพดสิบบาทห้าสิบถึงสิบบาทแปดสิบห้าราคาข้าวโพดเริ่มลดลงมานะครับ แต่ราคาข้าวโพดท่านผู้ชมดูดีๆนะครับราคาข้าวโพดปีที่แล้วเปรียบเทียบกับปีนี้ราคาใกล้เคียงนะครับราคาใกล้เคียงเดิมกับปีที่แล้วแตกต่างจากมันสำปะหลังที่ร่วงลงมาหนัก ในขณะที่แป้งมันสำปะหลังราคาในประเทศนะครับสิบสามบาทสิบห้าสตางค์ต่อกิโลกรัม ราคาส่งออกต่างประเทศสี่ร้อยยี่สิบห้าให้ดูราคาปีที่แล้วนะสิบแปดบาทเจ็ดสิบนะครับ ซึ่งก็นั่นแหละเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้ราคามันร่วงลงมาหนักก็คือแป้งมันร่วงลงมาแรงนะครับ มาดูข้อมูลราคามันเส้นกันบ้างนะครับมันเส้น มันเส้นปีนี้ในช่วงท้ายฤดูกาลมันเส้น ก็ไม่ถือว่าราคาขี้เหร่เท่าไหร่นะครับ ราคาชลบุรีนะครับบ้านบึงเจ็ดบาทสี่สิบปีที่แล้วปีนี้ห้าบาทหกสิบถึงห้าบาทเก้าสิบห้าสตางค์ต่อกิโลกรัม ในขณะที่ราคาที่บางปะกงนะครับห้าบาทแปดสิบห้าถึงหกบาท ราคา ปีที่แล้วเจ็ดบาทสามสิบห้าถึงเจ็ดบาทสี่สิบห้าราคาขยับขึ้นนะถ้าเทียบกับเมื่อวานนี้ถ้าเทียบกับวันก่อนนะครับราคาขยับขึ้น บางไทรห้าบาทแปดสิบถึงหกบาทนะครับราคาขยับขึ้น ในขณะที่นครหลวง ห้าบาทสี่สิบ ถึง ห้าบาทแปดสิบห้า ราคาคงที่นะครับ ท่าเรือพระนครศรีอยุธยานะครับ ห้าบาทแปดสิบห้า ถึง ห้าบาทเก้าสิบ ตรงนี้เป็นราคาที่โกดังส่งออกนะครับ สระบุรีบ้านหมอหยุดอ่างทองหยุดนครสวรรค์ตากฟ้า ห้าบาทแปดสิบคงที่นะครับ เท่ากับราคาวันก่อนในขณะที่ลพบุรี ราคา ห้าบาทเจ็ดสิบ นะครับ แล้วก็ ปีก่อนอยู่ที่ เจ็ดบาทสามสิบ สตางค์ต่อกิโลกรัม จังหวัดสระแก้วหยุดนะครับข้อมูลตลาดจีน ราคามันเส้นภายในนะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ หยวนต่อตันนะครับ แล้วก็ข้อมูลตลาดไทยมันเส้น หนึ่งร้อยเก้าสิบ ถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อตัน ราคาแป้งมัน สามร้อยเจ็ดสิบ ถึง สี่ร้อย นะครับราคาคงที่ถ้าเทียบกับวันก่อน แล้วก็ตลาดตลาดเวียดนามนะครับ สองร้อยห้า ถึง สองร้อยสิบ เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อตันแป้งมัน สามร้อยห้าสิบ ถึง สามร้อยแปดสิบ นะครับ ก็จะเห็นว่าราคา มันเส้นของเวียดนามตอนนี้เริ่มสูงกว่าในไทยแล้วนะครับ แล้วก็แป้งมันก็ราคาใกล้เคียงกับไทยนะครับตรงนี้น่าสนใจเพราะว่า จีนน่าจะออเดอร์จากเวียดนามไปเยอะ ในส่วนของแป้งมันสำปะหลัง ก็จะส่งผลทำให้ ที่ไทยส่งออกไปยังจีนได้ลดลงได้เช่นเดียวกันนะครับนี่คือภาพรวมนะครับสถานการณ์และก็ ราคาในปัจจุบันนะครับ ที่เป็น ข้อมูลที่มาแชร์กับท่านผู้ชมบนสถานการณ์ความผันผวนสูง หลายๆท่าน กำลังจะขุดหลายๆท่านกำลังจะปลูก ก็มาดูนะครับที่แน่ๆในปีหน้าเนี่ยในฤดูกาลปลูกมันฤดูกาลมันสำปะหลังในปีหน้าเนี่ย มันสำปะหลังน่าจะออกน้อยลงนะครับพืชที่น่าจะออกเยอะก็คือ ในส่วนของอ้อย หลายๆท่านก็จะหันไปปลูกอ้อยแทน มันสำปะหลังนะครับก็ต้องไปลุ้นในส่วนของราคา แล้วก็ ต้องให้เครดิตในส่วนของทางด้าน ผู้ประกอบการนะครับที่ร่วมกับกรมส่งเสริมการส่งออกนะครับหรือว่ากรมการค้าต่างประเทศนะครับกรมการค้าต่างประเทศที่ไปเปิดตลาดใหม่ แต่มีสิ่งหนึ่งที่หลายๆท่านพี่น้องเกษตรกรชาวไร่ ฝากก็คือในเรื่องของ การนำเข้านะครับไม่น่าเชื่อว่าประเทศไทยส่งออกมันสำปะหลังเป็นจำนวนมากนะครับ แต่ในขณะเดียวกัน ผลผลิตในประเทศก็ยังล้นตลาดอยู่ ก็ยังมีการนำเข้านะครับยังมีการนำเข้าจากประเทศเพื่อนบ้าน ซึ่งก็ว่ากันว่านี่นี่พี่น้องเกษตรกรเขาฝากมานะครับ ว่ากันว่าเป็นสาเหตุที่ทำให้ราคามัน ภายในประเทศร่วงลงมาหนัก แต่ก็ต้องฟังผู้ประกอบการนะผู้ประกอบการหลายๆท่านก็เข้ามาแชร์ข้อมูลนะครับ ผู้ประกอบการหลายๆท่านเข้ามาแชร์ข้อมูลบอกว่าการที่เรานำเข้ามันสำปะหลังจากประเทศเพื่อนบ้านหลักๆก็คือสปป.ลาวกับทางด้าน กัมพูชาเนี่ย มันไม่ได้ส่งผลทำให้ราคามันภายในประเทศลดลงแต่มันเป็นช่วย ช่วยพยุงราคามันภายในประเทศทางอ้อมนะครับ ก็คือทางอ้อมหมายความว่ายังไงแทนที่ทาง กัมพูชากับลาวเขาจะส่งออกไปยังจีนนะครับ ส่งออกไปยังจีนซึ่ง แน่นอนราคาส่งออกของเขาน่าจะถูกกว่าไทยเนี่ย พอจีนซื้อลาวกับ กัมพูชาได้ในราคาถูกเขาก็จะมาซื้อเราในราคาถูกทำให้ราคามันในประเทศร่วงลงไปด้วยนะครับนั่นคือมุมมองของผู้ประกอบการที่เป็นความแตกต่างระหว่างมุมมองของพ่อค้ากับ พี่น้องเกษตรกรนะครับ ก็ก็จะต้องหาจุดร่วมตรงนี้ให้ได้นะว่ามีแนวทางยังไงที่จะ ทำให้ราคาในประเทศไม่ร่วงหนักบนพื้นฐานการนำเข้ามานะครับ แต่อย่างไรก็ตามเท่าที่เช็คข้อมูลล่าสุดนะครับโดยเฉพาะข้อมูลจากเพจส.เกษตรวันหยุด Official ที่มีหลายๆท่านเข้ามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับเข้ามาแชร์ข้อมูลกัน ปีหน้านอกจากพื้นที่ปลูกภายในประเทศจะลดลงมากแล้วเนี่ย พื้นที่เพาะปลูกใน ประเทศเพื่อนบ้านไม่ว่าจะเป็นกัมพูชาหรือว่าสปป.ลาวก็ลดลงหนักเช่นเดียวกันนะครับตัวนั้นก็น่าจะเป็นปัจจัย ที่อาจจะส่งผลทำให้ ราคามัน คือผลผลิตมันนะครับก่อนอื่นดูผลผลิตก่อนผลผลิตที่ออกสู่ท้องตลาดในปีหน้าเนี่ย น่าจะลดลงมากนะครับพอลดลงมาก ก็หวังว่า ราคา อาจจะสูงขึ้นได้นะครับบนพื้นฐานว่า สงครามการค้านะครับสงครามภาษีการค้าไม่ส่งผลกระทบอะไรมากต่อประเทศไทยนัก มีการเจรจาที่ลงตัวนะครับเป็นข้อมูลมาแชร์กับท่านผู้ชมในช่วงวันนี้ขอบคุณข้อมูลจากสมาคม การค้ามันสำปะหลังไทยนะครับข้อมูลจากสมาคมแป้งมันสำปะหลังไทยข้อมูลจากสมาคมโรงงานผลิตภัณฑ์มันสำปะหลังไทยแล้วก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมแล้วก็เข้ามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ